รถพยาบาลของเมืองไทยนี่แปลกจริงๆ คำพูดนี้มาจากแมเดลิน ทอมสัน พยาบาลสาวชาวอเมริกันวัย 30 ปี แม้เธอจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ที่มีประสบการณ์ แต่เมื่อมาถึงเมืองไทย เธอกลับลังเลอย่างยิ่งที่จะเรียกรถพยาบาล ตอนที่โรเบิร์ต ทอมสัน พ่อของเธอล้มลงด้วยความเจ็บปวดท่ามกลางฝูงชน คนไทยรอบข้างต่างเร่งเร้าให้เธอรีบโทรแจ้งหน่วยกู้ชีพ แต่เธอกลับตะโกนด้วยเสียงอันสั่นเครือว่า รอเดี๋ยว อย่างไรก็ตามหลังจากรถพยาบาลมาถึงและเสร็จสิ้นภารกิจ เธอกลับแสดงสีหน้าประหลาดใจและอุทานว่า แปลกมาก รถพยาบาลที่ไทยนี่มันแปลกจริง ๆ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้พยาบาลมืออาชีพอย่างเธอลังเลในตอนแรก และอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกว่ารถพยาบาลไทยนั้นแปลก เรามาติดตามเรื่องราวนี้ไปพร้อมกัน ในห้องฉุกเฉินยามดึกที่ลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา บรรยากาศเต็มไปด้วยความวุ่นวายตอนปกติ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วย เมื่อได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แมเดลินรีบวิ่งเข้าไปหาผู้ป่วยทันที ทว่าคำถามแรกที่เธอต้องถาม ไม่ใช่ คุณเจ็บตรงไหน แต่คือ คุณมีบัตรประกันสุขภาพไหมคะ ใบหน้าของผู้ป่วยบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด และภาพนั้นก็ทิ่มแทงหัวใจของแมเดลินเสมอมา ทั้งที่เป็นงานช่วยชีวิตคนแท้ๆ แต่ทำไมต้องคุยเรื่องเงินเป็นอันดับแรก แม้จะทำงานมาจนอายุ 30 เธอก็ยังไม่เคยชินกับความย้อนแย้งนี้เลย จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากเลิกงาน แมเดลินได้รับโทรศัพท์จากพ่อของเธอ แมเดล พ่อจะเกษียณเดือนหน้านี้แล้วนะ โรเบิร์ต พ่อวัย 65 ปีของเธอ ทำงานเป็นวิศวกรรถไฟมานานกว่า 40 ปี ยินดีด้วยค่ะพ่อ ขอบคุณที่ทำงานหนักเพื่อหนูมาตลอดนะคะ หลังวางสาย แมเดลินก็นึกขึ้นได้ว่า ตอนพ่อยังหนุ่ม เขามักจะพูดถึงการพัฒนาระบบรางในประเทศไทย และบ่นเสมอว่าอยากไปเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้ง แมเดลินจึงตัดสินใจสานฝันให้พ่อ เธอตรวจสอบสมุดบัญชีที่เก็บหอมรอมริบมาตลอด 8 ปี เงินก้อนนี้เพียงพอที่จะพาพ่อไปเที่ยวเมืองไทยได้อย่างสบายๆ
สุดสัปดาห์ต่อมา เธอไปหาพ่อที่บ้าน พ่อคะ เราไปฉลองเกษียณที่เมืองไทยกันไหมคะ เมืองไทยเหรอ จริงเหรอ พ่ออยากไปดูรถไฟที่นั่นมาตลอดไม่ใช่เหรอคะ พ่อของเธอนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ ขอบใจนะลูก นี่คือความฝันทั้งชีวิตของพ่อเลย อย่างไรก็ตาม แมดเดลินมีความกังวลอยู่เรื่องหนึ่ง พ่อของเธอเคยผ่าตัดทำบอลลูนหัวใจเมื่อ 3 ปีก่อน และบางครั้งยังมีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ พ่อคะ ห้ามฝืนเด็ดขาดนะ ถ้าไม่สบายต้องรีบบอกหนูทันที ไม่เป็นไรหรอกลูก พ่อได้ยินมาว่าการแพทย์ที่ไทยทันสมัยมาก คำพูดของพ่อทำให้แมดเดลินเบาใจลงเล็กน้อย 1 เดือนต่อมา ทั้งคู่เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ขณะเดินอยู่ในอาคารผู้โดยสาร พ่อของเธอหยุดเดินและอุทานหลายครั้ง สุดยอดเลยแมดดาลีน พื้นสะอาดจนเงาวับเลยนะ พื้นสนามบินสะอาดราวกับกระจก ไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียว ซึ่งต่างจากสนามบินในลอสแอนเจลิสอย่างสิ้นเชิง หลังจากผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง เจ้าหน้าที่กล่าวทักทายอย่างสุภาพว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยค่ะ แม้สำเนียงภาษาอังกฤษจะไม่ได้เป๊ะมาก แต่นั่นคือสยามเมืองยิ้มที่ส่งมาถึงหัวใจของทั้งคู่ เมื่อถึงสถานีกลางกรุงเทพ พ่อของเธอยิ่งตื่นเต้น ดูสิแมดดาลีน นี่คือรถไฟรุ่นใหม่ พ่อจ้องมองขบวนรถไฟสีเงินคาดแดง ด้วยแววตาเหมือนเด็กๆ เรายังไม่ได้ขึ้นวันนี้หรอกค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวในกรุงเทพก่อน ทั้งคู่ตัดสินใจใช้บริการรถไฟฟ้า MRT เพื่อไปวัดโพ แต่กลับหลงทางหน้าแผนที่รถไฟฟ้าที่ซับซ้อน ต้องออกทางออกไหนนะ ขณะที่พวกเขากำลังสับสน เจ้าหน้าที่สถานีเดินเข้ามาถามเป็นภาษาอังกฤษว่า ต้องการความช่วยเหลือไหมครับ เขาใช้แอปแปลภาษาอธิบายเส้นทางอย่างละเอียด วัดโพนะครับ ไปลงสถานีสนามชัย ออกทางออกที่1ครับ ขอบคุณมากค่ะ เที่ยวให้สนุกนะครับ เจ้าหน้าที่โบกมือ ไม่เหมือนที่อเมริกาเลยนะ พ่อพึมพำ เพราะที่ลอสแอนเจลิสพวกเขาไม่ค่อยได้รับการดูแลที่ใส่ใจขนาดนี้ วันต่อมา พวกเขาไปยังสถานที่ที่พ่อตั้งใจมากที่สุด นั่นคือโรงรถจักรธนบุรี สถานที่เก็บรักษารถไฟไอน้ำประวัติศาสตร์ พ่อของเธอจ้องมองหัวรถจักรโบราณอย่างไม่ละสายตา เดินวนรอบโรงรถจักรครั้งแล้วครั้งเล่า ในยุคแบบนี้ยังรักษาของพวกนี้ไว้ได้ดีขนาดนี้ สุดยอดจริงๆ ในฐานะวิศวกร แววตาของเขาเป็นประกายเหมือนเด็กหยุม ถ่ายภาพและจดบันทึกทุกรายละเอียด เห็นพ่อมีความสุข แมดดาลีนก็รู้สึกว่าการมาเมืองไทยครั้งนี้คุ้มค่าที่สุด
แต่หลังมื้อเที่ยง ขณะกำลังเดินลงบันได พ่อของเธอก็เซไปวูบหนึ่ง พ่อ แมดเดลินรีบวิ่งเข้าไปประคอง ไม่เป็นไรลูก แค่หน้ามืดนิดหน่อย พ่อยิ้มกลบเกลื่อน แต่สัญชาตญาณพยาบาลของแมดเดลินไม่โดนหลอกง่ายๆ พ่อมีเหงื่อซึมที่หน้าผาก คืนนั้นเมื่อกลับถึงโรงแรม แมดเดลินตรวจชีพจรให้พ่อ พบว่ามีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะจริงๆ พ่อคะ พรุ่งนี้พักผ่อนเถอะ พักที่โรงแรมนะ ไม่ได้หรอกลูก อุตส่าห์มาถึงไทยทั้งที พรุ่งนี้เราจะไปอยุธยากันนะ พ่อพลาดไม่ได้จริงๆ แมดเดลินลังเล ในฐานะบุคลากรทางการแพทย์ เธอรู้ว่าเขาควรพัก แต่เมื่อเห็นแววตาของพ่อ เธอพูดไม่ออก ทริปนี้คือฝันของพ่อ เธอไม่อยากพรากมันไป ก็ได้ค่ะ แต่ห้ามฝืนนะ ถ้าไม่สบายต้องบอกหนูทันที จ้ะ พ่อสัญญา พ่อยิ้มอย่างอ่อนโยน ทว่าความกังวลของแมดเดลีนไม่จางหายไป หากพ่อล้มลงจะทำอย่างไร แม้จะได้ยินว่าการแพทย์ไทยดี แต่พวกเขาเป็นต่างชาติ สื่อสารก็ลำบาก และที่สำคัญที่สุด ค่ารักษาจะเท่าไหร่กัน ในอเมริกาแค่เรียกรถพยาบาลครั้งเดียว อาจจะจ่ายหลายพันดอลลาร์ ในต่างแดนอาจจะแพงกว่าหลายเท่า แมดเดลินมองเพดานและหลับตาลงด้วยความภาวนา ขอให้ทุกอย่างราบรื่น เช้าวันต่อมา ท้องฟ้าแจ่มใส วันนี้จะได้ไปดูโบราณสถานแล้วนะพ่อ พ่อพูดอย่างร่าเริง ขณะมื้อเช้า แมดเดลินสังเกตสีหน้าพ่อ แม้อาการเมื่อคืนจะคงที่ แต่ก็ดูเหนื่อยล้า พ่อนะ อย่าฝืนนะ ไม่เป็นไรลูก วันนี้คือวันที่พ่อรอมา 40 ปีนะ เมื่อถึงสถานีรถไฟอยุธยา พ่อของเธอสูดหายใจลึก สวยจริงๆ ทั้งคู่เดินชมวัดมหาธาตุและวัดชัยวัฒนาราม พ่อถ่ายรูปอย่างสนุกสนาน แต่เมื่อเดินไปเรื่อยๆ เหงื่อบนหน้าผากของพ่อก็เริ่มมากขึ้น พ่อคะ ไปพักในที่ร่มก่อนเถอะ ก็ดีนะ พ่อนั่งลงใต้ต้นไม้ ใช้ผ้าเช็ดหน้าซับเหงื่อ สีหน้าซีดลง ดื่มน้ำหน่อยค่ะ แมดเดลินยื่นขวดน้ำให้ พ่อดื่มจนหมด ขอบใจนะลูก พ่อไม่เป็นไรแล้ว แต่สัญชาตญาณพยาบาลบอกเธอว่ามีบางอย่างผิดปกติ พ่อคะ บ่ายนี้กลับโรงแรมเถอะ ไม่ พ่อยังอยากไปดูวิหารมงคลบพิตร ตอนพ่อพยายามลุกขึ้น ฝีเท้าไม่มั่นคงเหมือนเมื่อเช้า แมดเดลินลังเล เธอควรบังคับเขาไหม แต่แววตาของพ่อเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเจ็บแม้แต่นิดเดียวต้องบอกหนูนะ ทั้งคู่เดินหน้าต่อ ท่ามกลางนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่อยุธยา คนเยอะจังนะพ่อ พ่อเดินช้าลงเรื่อยๆ แมดเดลินพยายามประคอง แต่พ่อส่ายหน้า พ่อเดินเองได้ลูก ขณะกำลังจะเดินขึ้นบันไดไปยังยอดเจดีย์พ่อเริ่มหายใจหอบ พ่อคะ พอเถอะค่ะ อีกนิดเดียวลูก ทันใดนั้น พ่อก็เอามือกุมหน้าอก สีหน้ากลายเป็นสีซีดเผิด เจ็บ เจ็บหน้าอกเหลือเกิน วินาทีต่อมา พ่อทรุดเขน่าลงกับพื้น แมดเดลินเข้าโอบกอดพ่อไว้ นักท่องเที่ยวแถวนั้นเริ่มล้อมเข้ามา คุณครับ เป็นอะไรไหม ใครก็ได้ไปตามเจ้าหน้าที่ เสียงภาษาไทยดังเซ็งแซ่ มีคนถอดเสื้อนอกมาวางหนุนหัวให้พ่อ เรียกรถพยาบาลเถอะ เสียงหญิงคนหนึ่งตะโกนขึ้น ทว่าในวินาทีนั้น แมดเดลินกลับตะโกนก้องว่า รอเดี๋ยว คนรอบข้างมองเธอด้วยความประหลาดใจ ทำไมถึงห้ามล่ะ พวกเขาไม่เข้าใจ แต่ในหัวของแมดเดลิน ภาพอีกภาพหนึ่งผุดขึ้นมา
เมื่อ2 ปีก่อน เพื่อนพยาบาลชื่อเจนนิเฟอร์ เดินเข้ามาในห้องพักด้วยน้ำตา ในมือของเธอคือใบแจ้งหนี้ ลูกชายวัย8 ขวบของเธอล้มหัวกระแทกที่โรงเรียน รถพยาบาลมารับไปส่งโรงพยาบาล ค่ารถพยาบาลคือ 35,000 ดอลลาร์ ประมาณ 120,000 บาท ประกันไม่จ่ายหรอ ประกันเราไม่ครอบคลุมค่าขนส่งกู้ชีพ ฉันต้องไปขอผ่อนจ่ายเอา และตอนนี้ยังต้องจ่ายเดือนละ 200 ดอลลาร์ไม่จบสิ้น เพื่อนอีกคนยิ่งหนัก สามีหัวใจวาย รถพยาบาลมารับ เจอใบแจ้งหนี้รวมค่ารักษา 150,000 ดอลลาร์ จนสุดท้ายต้องฟ้องล้มละลาย นั่นหมายความว่าในอเมริกาการเรียกรถพยาบาลเท่ากับการเตรียมตัวเป็นหนี้ และตอนนี้พวกเขาอยู่ต่างประเทศ คนต่างชาติเรียกกู้ชีพที่ไทยต้องจ่ายเท่าไหร่ 100,000 ดอลลาร์หรือมากกว่านั้น มือของแมเดลีนสั่นเทา เงินเก็บในทริปนี้แทบจะหมดแล้ว วงเงิน credit card ก็ไม่พอ แม้จะมีประกันเดินทาง แต่เธอไม่ได้อ่านรายละเอียดว่าครอบคลุมรถพยาบาลหรือไม่ ถ้าต้องจ่ายเองทั้งหมด ชีวิตเธอคงพังทลาย แมเดลินหยิบมือถือออกมาด้วยมือที่สั่นจนกดหน้าจอไม่ติด คนไทยรอบข้างมองด้วยความสับสน คุณไหวไหม เพราะคุณดูแย่มากนะ แมเดลินส่ายหน้า ช่วยเรียกแท็กซี่ให้ฉันที ฉันจะพาพ่อไปโรงพยาบาลด้วยแท็กซี่ บรรยากาศเงียบกริบ ทุกคนไม่เข้าใจการตัดสินใจของเธอ ในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ ทำไมต้องเรียกแท็กซี่ ชายสูงอายุคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ เขาดูอายุประมาณ 70 ปี ท่าทางใจดี เขาพูดภาษาอังกฤษช้าๆ หนู ใจเย็นๆ แล้วฟังลุงนะ รถพยาบาลที่เมืองไทยสำหรับกรณีฉุกเฉินแบบนี้ ฟรีนะ แมเดลินเงยหน้าขึ้น ฟรีเหรอคะ เป็นไปได้ยังไง จริงครับ ไม่ต้องจ่ายสักบาท แววตาของเขาจริงจัง แต่เราเป็นคนต่างชาติไม่มีประกันที่นี่นะคะ สัญชาติไม่สำคัญครับ ในไทยถ้ามีเหตุฉุกเฉินถึงแก่ชีวิต ทุกคนมีสิทธิ์เรียกกู้ชีพ 1669 ได้ฟรี เขาจ้องตาเธอ การช่วยชีวิตคนไม่มีเงื่อนไขเรื่องเงินหรอกครับ คำพูดนั้นทำให้แมเดลีนน้ำตาร่วง ตลอดชีวิตการเป็นพยาบาล นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ยินประโยคนี้ ลุงบอกว่าเคยเป็นอาสาสมัครกู้ภัยมา 35 ปี ช่วยคนมาเยอะ ลุงยิ้มอย่างอ่อนโยน มีต่างชาติเยอะแยะที่กังวลเรื่องเงินเหมือนหนู แต่ที่นี่หนูไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลย
คนไทยคนอื่นๆ พยักหน้ายืนยัน ชีวิตพ่อคุณสำคัญที่สุด เรื่องเงินไม่ต้องห่วง แมเดลีนพูดไม่ออก ได้แต่ร้องไห้ เธอทำงานพยาบาลมา 8 ปี ถามเรื่องประกันกับคนไข้เป็นคำแรกเสมอ เธอคิดว่านั่นคือเรื่องปกติของโลก แต่ตอนนี้คนแปลกหน้าเหล่านี้กลับบอกว่า ชีวิตคนสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด เข้าใจแล้วค่ะ ฝากด้วยนะคะ เธอพนมมือไหว้และพยักหน้า ทันใดนั้นทุกคนเริ่มเคลื่อนไหว หญิงคนหนึ่งกดโทรศัพท์ 1669 ใช่ไหมคะ มีชาวต่างชาติหมดสติ เจ็บหน้าอกที่วัดชัยวัฒนารามค่ะ เธอบอกรายละเอียดอย่างคล่องแคล่ว ก่อนหันมาบอกแมเดลีน 5 นาทีจะมาถึงค่ะ แมเดลีนตกใจ ในอเมริกาอย่างน้อยต้องรอ 20 นาที หรือในเมืองใหญ่ก็ 15 นาทีขึ้นไป คุณคะ เอาขวดน้ำเย็นนี้ประคบหน้าผากคุณพ่อก่อนนะ หญิงอีกคนส่งน้ำเย็นให้ ชายอีกคนช่วยพัดให้คุณพ่อ ไม่เป็นไรนะ รถพยาบาลใกล้ถึงแล้ว แม้จะคุยกันคนละภาษา แต่ทุกคนต่างยื่นมือเข้ามาช่วย เจ้าหน้าที่โบราณสถานวิ่งมาสมทบ พวกเราจะไปรอโบกรถให้ครับ แมเดลีนกุมมือพ่อไว้ พ่อคะ อดทนนะ รถพยาบาลกำลังมาแล้ว พ่อยิ้มร่อนแรง แมเดลีน มาเมืองไทยดีจริง ๆ นะลูก คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเธอพองตัว เธอมองไปรอบๆ เห็นคนไทยกว่า10คนยืนเป็นห่วง พวกเขายอมสละเวลาท่องเที่ยวของตัวเอง เพื่อคนต่างชาติที่ไม่รู้จัก นี่คือภาพที่จินตนาการไม่ได้ในอเมริกา ในเมืองใหญ่ที่นั่น หากใครล้มลง คนมักจะเมิน เพราะไม่อยากยุ่งยากหรือกลัวการถูกฟ้องร้อง แต่ที่นี่ทุกคนยื่นมือมาโดยสัญชาตญาณ ผ่านไปเพียง 4 นาที เสียงไซเรนก็ดังขึ้น รถกู้ชีพของหน่วยงานหนึ่งเลี้ยวเข้ามาอย่างรวดเร็ว เร็วมาก เร็วเหลือเชื่อ แมเดลีนพึมพำ เจ้าหน้าที่กู้ชีพ3คนวิ่งลงมาพร้อมเปล เมือนไวเป็นระเบียบและรวดเร็ว ขอเช็คอาการคุณพ่อหน่อยนะครับ พวกเขาใช้อุปกรณ์ทันสมัย วัดความดัน ชีพจร ออกซิเจน มีโรคประจำตัวไหมครับ ทำบอลลูนหัวใจมา3 ปีแล้วค่ะ ความดันสูง มีอาการเต้นผิดจังหวะ เตรียมประสานโรงพยาบาลศูนย์สิ พ่อถูกยกขึ้นเปล ลูกสาวขึ้นรถไปด้วยกันได้เลยครับ ฉันขึ้นไปได้ด้วยเหรอคะ ได้สิครับ แน่นอนอยู่แล้ว ในอเมริกา ญาติมักจะไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นรถกู้ชีพไปด้วย แต่ที่ไทยนี่คือเรื่องปกติ ก่อนขึ้นรถแมเดลีนหันไปขอบคุณคนรอบข้าง ชายสูงอายุคนเดิมโบกมือให้ โชคดีนะหนู พ่อต้องไม่เป็นไร แมเดลีนก้มศีรษะขอบคุณอย่างสุดใจ เมื่อก้าวเข้าไปในรถพยาบาล แมเดลีนถึงกับสูดหายใจลึก ภาพในต่างจากที่คิด อุปกรณ์เฝ้าติดตามคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เครื่องช่วยหายใจ อุปกรณ์ให้ยา ตู้ยาที่จัดระเบียบได้ดี นี่รถพยาบาลจริงๆเหรอคะ เธอพึมพำ เธอเคยเห็นรถพยาบาลอเมริกามานับไม่ถ้วน แต่รถคันนี้เหมือนห้องฉุกเฉินขนาดย่อมที่เคลื่อนที่ได้
เจ้าหน้าที่เริ่มติดเครื่องวัดคลื่นหัวใจ อีกคนเตรียมออกซิเจน อีกคนวิทยุแจ้งโรงพยาบาล เคสผู้ชาย 65 ปี ประวัติโรคหลอดเลือดหัวใจ เจ็บหน้าอก หายใจลำบาก คาดว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะ อีก 10 นาทีถึงครับ โรงพยาบาลตอบรับแล้วครับ เตรียมห้องฉุกเฉินไว้รอแล้ว อดทนหน่อยนะคุณลุง เจ้าหน้าที่บอกพ่อด้วยเสียงอ่อนโยน แมเดลินเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน รถพยาบาลอเมริกามีอุปกรณ์พื้นฐาน แต่เก็บเงินแพงมหาศาล แต่ที่ไทย อุปกรณ์ครบครัน และบริการด้วยหัวใจ แถมยังเข้าถึงได้ฟรีสำหรับเหตุฉุกเฉิน รถพยาบาลเริ่มเคลื่อนตัว แมเดลินมองออกไปนอกหน้าต่าง และต้องเจอกับภาพที่เหลือเชื่ออีกครั้ง รถยนต์ข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ รถบรรทุก หรือรถตู้ ต่างหักหลบซ้ายขวาอย่างพร้อมเพรียงเพื่อเปิดทางให้รถพยาบาล ทุกคนหลบทางให้หมดเลย เธออุทาน เมื่อถึงสี่แยก แม้จะเป็นไฟแดง แต่รถในเลนอื่นที่ได้ไฟเขียวกลับหยุดนิ่งสนิทเพื่อให้รถพยาบาลผ่านไปก่อน แมเดลินน้ำตาคลออีกครั้ง เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เจ้าหน้าที่กู้ชีพถาม ในเมืองไทยเวลาเห็นรถพยาบาล ทุกคนจะหลบทางให้เป็นเรื่องปกติแบบนี้เลยล่ะคะ ใช่ครับ เป็นเรื่องปกติ ใครๆก็อยากให้คนไข้ถึงมือหมอเร็วที่สุด คำว่าปกติของที่นี่ไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับแมเดลิน ในอเมริกา แม้จะมีไซเรน แต่หลายคนก็เมินเฉย หรือบางคนยังบีบแตรใส่เพราะรีบไปธุระของตัวเอง แต่ที่นี่ คนเดินถนนยังหยุดรอ แม่ที่อุ้มลูกยังยืนรอให้รถผ่านไป เหมือนกำลังสอนลูกว่า ต้องให้รถพยาบาลไปก่อนนะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องระบบหรือกฎหมาย แต่มันคือจิตใจของคนในประเทศนี้ที่ร่วมมือกันรักษาชีวิตหนึ่งไว้ เมืองทั้งเมืองกำลังร่วมมือกันเพื่อช่วยพ่อของเธอ เมื่อถึงโรงพยาบาล พ่อถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉินทันที แมเดลินนั่งรอที่หน้าห้อง ตั้งแต่พ่อล้มลงจนถึงตอนนี้ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมง แต่สำหรับเธอมันยาวนาน และเปลี่ยนมุมมองชีวิตไปตลอดกาล
เธอแอบเปิดกระเป๋าสตางค์เช็ควงเงินเครดิตที่มีอยู่ 5,000 ดอลลาร์จะพอไหมนะ แม้ค่ารถพยาบาลจะฟรี แต่ค่ารักษาและค่าห้องพักอาจจะมหาศาล 30 นาทีผ่านไป หมอเดินออกมา ญาติคุณทอมสันใช่ไหมครับ หมอ เป็นยังไงบ้างคะ อาการคงที่แล้วครับ เป็นภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะฉับพลัน บอลลูนเดิมไม่มีปัญหาครับ แต่คืนนี้ต้องนอน admit เพื่อดูอาการ ขอบคุณค่ะหมอ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ แมเดลินถอนหายใจยาว พยาบาลพาเธอไปที่ห้องพักฟื้น พ่อนอนอยู่บนเตียง สีหน้าดีขึ้นมาก พ่อคะ พ่อโอเคแล้ว หมอบอกว่าปลอดภัย พ่อโอเคแล้วแมเดลิน พ่อรู้ไหมคะ รถพยาบาลที่นี่ฟรีจริง ๆ ด้วย เธอเล่าเรื่องที่ลุงอดีตกู้ภัยบอก เรื่องที่ทุกคนช่วยกัน และเรื่องที่รถทุกคันบนถนนหลบทางให้ พ่อนิ่งฟัง น้ำตาคลอเบ้า ทุกคนทำเพื่อพ่อขนาดนี้เลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่เพื่อพ่อค่ะ แต่เพื่อชีวิตของใครก็ตามที่ต้องการความช่วยเหลือ คนที่นี่เขาทำกันเป็นเรื่องปกติ พ่อนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า 30 ปีที่พ่อฝันอยากมาดูเทคโนโลยีรถไฟที่นี่ พ่อคิดว่าที่นี่โดดเด่นเรื่องวิศวกรรม แต่พ่อคิดผิด พ่อมองออกไปนอกหน้าต่าง สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดของไทยไม่ใช่แค่รถไฟหรือตึกรามบ้านช่อง แต่คือหัวใจของคนไทย และระบบที่เห็นคุณค่าของชีวิตคนจริง ๆ เช้าวันรุ่งขึ้น หมออนุญาตให้พ่อกลับได้ ไม่เป็นไรแล้วครับ แต่จากนี้อย่าฝืนนะครับ พยาบาลหลายคนมาส่ง ขอให้เที่ยวต่ออย่างมีความสุขนะคะ แมเดลินเดินไปยังเคาน์เตอร์ชำระเงิน หัวใจเธอเต้นแรง ค่ารักษาจะเท่าไหร่กัน ในอเมริกาเคสแบบนี้อาจแตะ 50,000 ดอลลาร์ได้ง่าย ๆ คุณทอมสันนะคะ รอสักครู่ค่ะ เจ้าหน้าที่สาวพิมพ์หน้าจอคอมพิวเตอร์ แมเดลินกำกบัตรเครดิตแน่น ในส่วนของค่าขนส่งกู้ชีพฟรีนะคะ และเนื่องจากคุณมีประกันการเดินทาง ประกันเข้าคลุมเกือบทั้งหมดค่ะ เกือบทั้งหมด แล้วฉันต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่คะ ส่วนต่างที่คุณต้องจ่ายเองคือ 1,000 บาทค่ะ ประมาณ 30 ดอลลาร์ 1,000 บาท คุณหมายถึง 1,000 ดอลลาร์ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ 1,000 บาทไทยค่ะ เจ้าหน้าที่ยิ้มยืนยัน แมเดลินน้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะ มันคือน้ำตาแห่งความโล่งใจ ความซาบซึ้ง และความเศร้าใจต่อระบบในประเทศของตัวเอง ในอเมริกา การรักษาพยาบาลอาจทำให้ชีวิตคนพังทลายได้ แต่ที่ไทย การช่วยชีวิตคือสิ่งสำคัญอันดับแรก
3 วันต่อมา แมดเดลินและพ่อเดินทางกลับลอสแอนเจลิสด้วยความปลอดภัย พ่อหายดีเป็นปกติ วันต่อมาเธอกลับไปทำงานและเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนร่วมงานฟัง รถพยาบาลฟรี แถมมาถึงใน 4 นาที เป็นไปได้ยังไง เจนนิเฟอร์ถามอย่างไม่อยากเชื่อ แถมรถทุกคันบนถนนยังหลบทางให้ด้วยนะ ทุกคนให้ความร่วมมือกันเพื่อช่วยคนแปลกหน้า แมดเดลินเริ่มเขียนเรื่องราวของเธอลงในโซเชียลมีเดีย เล่าถึงประสบการณ์ในไทย ความใจดีของคนไทย และระบบที่ช่วยชีวิตพ่อเธอไว้ โพสต์ของเธอกลายเป็นไวรัล มีการแชร์ต่อกว่าแสนครั้ง มีคอมเมนต์มากมายบอกว่า สหรัฐควรเรียนรู้จากไทย และทำไมเราถึงต้องจ่ายแพงขนาดนี้เพื่อช่วยชีวิตคน อย่างไรก็ตาม มีคอมเมนต์หนึ่งจากคนไทยสะดุดตาเธอ ระบบเราดีจริงครับ แต่ก็มีปัญหา เพราะบางคนเห็นว่าฟรี เลยโทรเรียกไปใช้แทนแท็กซี่ ทำให้คนป่วยหนักจริง ๆ เรียกไม่ได้ แมดเดลินจึงเขียนโพสต์ต่ออีกว่า ระบบที่งดงามแบบนี้ต้องการความร่วมมือจากทุกคน การที่มันฟรีคือความเมตตา แต่เราต้องไม่ใช้มันอย่างฟุ่มเฟือย เพื่อรักษาที่วางไว้สำหรับความเป็นความตายจริง ๆ แมดเดลินมองออกไปนอกหน้าต่างลอสแอนเจลิส ทิวทัศน์ที่คุ้นเคย แต่ความรู้สึกเปลี่ยนไป สิ่งที่เธอเรียนรู้จากไทยไม่ใช่แค่เรื่องระบบสาธารณสุข แต่มันคือวัฒนธรรมการให้เกียรติชีวิต ความร่วมมือของคนแปลกหน้า และความเห็นอกเห็นใจกัน เธอปฏิญาณกับตัวเองว่า ในฐานะพยาบาล เธอจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด คำถามแรกของเธอจะไม่ใช่เรื่องประกัน แต่จะเป็น คุณเจ็บตรงไหน ให้ฉันช่วยนะคะ การเปลี่ยนระบบอาจยาก แต่การเปลี่ยนทัศนคติเริ่มต้นที่ตัวเธอ และหวังว่าสักวัน อเมริกาจะเป็นสังคมที่เห็นค่าของชีวิต เหนือกว่าตัวเลขในใบแจ้งหนี้ เหมือนกับสิ่งที่เธอได้สัมผัสที่ประเทศไทย เสียงข้อความจากพ่อดังขึ้น แมดเดลิน พ่อกำลังดูรูปรถไฟที่ไทยอยู่ เทคโนโลยีเขายอดเยี่ยมมากนะลูก แต่ที่ยอดเยี่ยมกว่าคือหัวใจของคนที่นั่นจริง ๆ นะ แมดเดลินยิ้มและตอบกลับไปว่า ใช่ค่ะพ่อ เราได้เรียนรู้สิ่งที่มีค่าที่สุดจากที่นั่นจริง ๆ คุณล่ะครับ คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ รถพยาบาลในฝันของคุณเป็นอย่างไร ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวหน้าครับ สวัสดีครับ